เอาครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับอีกหนึ่งคลิปการยกของนะครับ ดีที่สุดอะเราต้อง ยกให้อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดนะครับแมคโคร โอ้ เนี่ยเมื่อคืนขุดตรงนี้นะครับอุ้ย ท้องไส้ปั่นป่วนไปหมด มีแต่หินครับ <laughs> เดี๋ยวจะเห็น เดี๋ยวก็จะได้เห็นครับว่า
พี่ต่อไปถ้าเปิดเปิดตรงกลางหน่อย ให้มันกินยังไง
ตรงกลางนี่นะครับ
เออให้มันให้มันเดินข้ามได้ง่ายๆหน่อย
ได้แล้ว เอาครับ โอ้ <laughs> หินทั้งนั้น นี่สายแตกตรงนี้ครับเมื่อวาน โอ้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  เอ้ย เกือบไปแล้ว มันรูดมาครับ อันตรายนะครับ ยกของเนี่ย มันโยกขนาดนี้ เมื่อวานก็แบบนี้นะครับ หลุดเลย ต้องค่อยๆไปครับ ดูหินครับ อ้าว สายไฟล่ะ ทิดเอ้ย สายไฟ สายไฟ ว่าถอดเหยียบเด้ เหยียบก็ขาดเลย โอ้ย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  เสียวหลุดมากเลยครับ เดี๋ยวเกาะใหม่ดีกว่า เขาเกาะ ยังไงไม่รู้อะ ให้ยกของแต่ไม่เคลียร์ของให้แมคโครเดิน โอ้ยเนาะ เงือดไหล ก่อแบบนี้ไม่มีหลุดครับ โอ้ย ดูครับ สิ่งของอยู่ข้างๆเต็มไม่ยอมยกออก ให้เดินผ่าเลยนะครับ บางครั้งนี่เห็นไหมที่ ตูดลายอ่ะ ไอ้ตูดแตกอ่ะ เป็นเพราะอะไรพี่น้อง ก็เพราะอย่างนี้นะครับ ไม่ยอมเก็บเหล็กเก็บอะไรนะ แล้วก็ให้หิ้วปูนเข้าไป มันก็ เสียบกับไฟแท็กแล้วก็ตีแมคโครครับ บางครั้งก็เข้าซอก เสาเข็ม หันซ้ายหันขวาไม่ได้เลย พ็อกเก็ตก็มีอยู่ครับ เออ แต่ก็พูดไปงั้นแหละ <laughs> มันคืองานนะ <laughs> งาน มันต้องทำครับ แต่ก็ ต้องระวังตัวเอง อันนี้ระวังสุดแล้วนะครับ ถึงระวังสุดก็ยังโดน นี่นะครับ ยกเดินนะครับ ยกของเดินไม่ใช่ใกล้ๆนะ ระยะทางดูเอาครับพี่น้องมันทรมานจริงนะยังไม่ถึงนะครับ ให้ดูยาวๆไปเลย จนถึงที่ครับ ว่าไกลไม่ไกลครับ เออ พี่น้องเอ้ยยาวไป อันนี้กี่นาทีแล้วเนี่ยแม่แล้วครับ ประมาณก็แหละสิบ สิบห้านาทีนะครับ การเดิน สิบ สิบห้านาทีก็ไกลแล้วนะ ไมโครเดินเขาส่วนมากเขาจะชอบใช้ไมโครนะครับ เพราะไมโครน่ะ จะส่งถึงที่เฮียบเขาไม่ค่อยใช้นะ เฮียบมาถึงจอดก็วางแค่ตรงนั้นเลย ไป ไปไม่ถึงที่ ยกของหนักมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ยกของไกล มันไม่ง่ายนะครับ <laughs> โอ้ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ขนาดรถสมบูรณ์ยังคิดแล้วคิดอีกนะครับ ไปดูจะมีคนปลดหรือเปล่า ดู เอาของมาส่งถึงที่แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เตรียม เตรียมที่วางที่อะไรนะครับ ดู เดี๋ยวผมจะ เฮ้ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่นแค่นี้นะครับ บ่นคนเดียว ทำคนเดียว <laughs>